ปรับเสียงหนึ่งนะครับ เพราะว่า ไมค์ผมไม่ค่อยดี นะครับ เอาเสียงให้มันต่ำๆหน่อย จะได้ไม่ทำให้มันแทรกไมค์มาก โอเคประมาณนี้ โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับ เราก็อยู่ในเกม Red Dead Online กันอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ใช่สิเดวิกเช่นเคยอยู่ในเกม Red Dead Online กันนะครับ เพิ่ <laughs> งทำคลิปแรกลืมไป นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาสอนทำอาชีพนักล่าค่าหัวนะครับ แล้วก็อาชีพนักล่าค่าหัวนี่นะครับ ถ้าเราจะทำได้นะ เราจะต้องจ่าย15ทองนะครับ แล้วก็มาตรงเมืองนี้นะครับ จ่าย15ทองครับ มันจะมี cutscene นะผมจ่ายไปแล้วแล้วทำมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเรียกม้าก่อนนะครับ การล่าค่าหัวนะครับ มันก็จะแบ่งไปเป็น2ประเภทนะครับ ก็คือประเภทแรก นะ ประเภทธรรมดานะมันก็อยู่ตามบอร์ดนะครับ นี่นะ อันนี้ก็คืออันธรรมดานะครับล่าง่ายๆ อันนี้คือต้องไปแกะรอยนะครับ แล้วก็เอาตัวมากับอีกประเภทนึงครับ ให้เรากด F เล่นใน PC นะ คอนโซลผมคือกลุ่มอะไรผมไม่รู้นะ ผมไม่ได้เคยเล่น PS อะไรสักอย่างมาก่อนครับ อันนี้ก็คือจะเป็น Legendary นะครับ มันก็จะมีดาวแบ่งไว้ ตั้งแต่1ดาวถึง5ดาวนะครับ ถ้าเราเล่นตอนแรกครั้งแรกนะครับ มันจะเป็น1ดาวนะครับ แล้วแต่ตัวนะ แต่ถ้าเล่นในบ่อยๆอย่างเช่นตัวนี้เอตตาดอยเล่ผมเล่นบ่อยมากนะครับ มันก็จะเป็น5ดาวนะครับ ก็คือระดับความยากนะครับ ยิ่งดาวเยอะ ยิ่งได้เงินเยอะ แล้วก็ยิ่งยากขึ้นด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมจะไม่เล่นตรงนี้นะครับ เพราะมันยากและเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นส่วนของ คอมค้างส่วนของ bounty ธรรมดานะครับ ซึ่ง bounty ธรรมดาเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวทำเลย ซึ่งอาชีพนี้นะครับ จุดเด่นก็คือมันจะได้ทองนะครับ เป็นอาชีพเดียวในเกมนะ ย้ำนะครับว่าอาชีพไม่นับรวม Blood Money Mission แล้วก็ Stranger Mission นะครับ เฉพาะถึงที่เป็น role นะครับที่แปลว่าบทบาทนะครับ บทบาทหรือสายอาชีพนะครับในเกมเท่านั้นนะครับ แล้วคอมผมแหลกมากด้วย บอกให้ผมใช้การ์ดจอเลยรู้ไหม GTX 950M และแม่งเสือกเล่นได้นะ <laughs> มันดิคราวนี้บันเทิงเลย นะครับ ก็ต้องบอกไว้เรื่องนี้ก่อนมันจะเฟรมตกๆนะ ครับ ซึ่งมันก็จะไม่ยากเลยนะครับ mission มันก็ง่ายๆนะ ก็คือให้เราไปจับ bounty นะครับ หรือตัวโจรที่มีค่าหัวนะ มันมีการจับแบบ2แบบ จับแบบจับตายนะครับ ซึ่งเราจับทั้งเป็นเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใช้นี่ครับ เชือก bounty นะ ราคาก็ไม่น่าจะแพงมากนะครับปลดล็อกตั้งแต่เวลแรกๆแล้วมั้ง เป็นสิ่งที่ควรหามาใช้นะ เพราะว่ามันจะทำให้ bounty เนี่ยดิ้นหลุดออกยากขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับอาชีพนี้นะครับเป็นอาชีพที่คนทำเป็นอาชีพแรกนะครับเพราะว่ามันปลดล็อกทองซึ่งทองในเกมนี้นะครับจะเอาไว้ใช้ในการซื้อพวกอาชีพต่างๆเช่นอาชีพ trader collector นักอนุรักษ์นะครับ แล้วคอมกูค้างนะ คลิปไปแล้วเล่นไปด้วยให้เล่นธรรมดาก็ยังไม่รอดแล้วนะซึ่ง การทำแบบนี้นะมันก็จะได้ทองนะ ก็เป็น quest ที่เล่นไม่ยากนะถ้าเป็นทำธรรมดานะครับ แต่ regen มันก็จะยาก พอสมควรนะครับโดยเฉพาะ5ดาวนะถ้าใครไม่เก่งนี่ก็แนะนำไปหาเพื่อนมาเล่นด้วยนะ เมื่อกี้คอมผมค้างไม่รู้เสียงจะได้ยินหรือเปล่านะ เป็นเกมเมอร์งบน้อยนะครับ เกมเมอร์งบน้อย จริงๆมันจะ frame ตกมากตอนนี้แล้วอัดคลิปเรื่องด้วย นะครับมันบอกว่าคอมค้างแล้วให้เราหาตัว target นะครับหรือตัว bounty ที่เราจะมาล่านั่นเองแล้วก็ต้องยิงฝ่ายพวกนี้ไปก่อน Dead Eye Dead Eye ติดสิ เยี่ยม ให้เราหานะครับ หาตัว bounty นั่นเอง ยิงแตก อันนี้ปืน Lancaster นะปืนที่ดีมากๆแนะนำว่าให้ซื้อเก็บไว้ใช้นะครับ คุ้มแน่นอน loot เผื่อได้ของ collector ไม่ใช่ของ collector หรอก ของขาย ขายอัน French เราต้องไปตามโอ้ยเฮ็ด ดีไม่เด้ง ในแผนที่สมบัติมาด้วยเยี่ยม นะครับเราก็ต้องตาม เจ้าตัวหัวแดงๆไปนะถ้าเรามัวแต่ยิงลูกน้องแล้วมันหนีไปได้ไม่ใช่ก็จะเฟลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่ไปเล่นกับพวกตัวกีกี้นะครับ มาเล่นเดี๋ยวตัวกีกี้ตัวลูกพี่มันจะหนีนะครับเพราะฉะนั้นตามนะครับจังหวะนี้ ต้องตามนะครับ ปล่อยให้มันหนีไม่ได้ มันก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ เป็นรูปหัวกะโหลกสีแดงนะครับกระพริบกระพริบตามแมปนะให้เราตามเลยนะครับ โอ เคแล้วก็เตรียมเชือก bounty นะครับเตรียมจับมันได้เลย นะผมพอวิ่งทันอยู่นะ ไม่ต้องห่วง นี่นะครับ ไปจับมัน ส่งตำรวจ ก็เชือกรัดมันนะ รัดโดนน้ำมันเลย ชิบหายละ ทีบ รัด แล้วก็ loot ตรงนี้ไม่ชัวร์นะครับเรา loot โจรไม่ชัวร์นะตรรกะเกมนี้ ได้อะไรบ้าง12 เซน ถึงตรงนี้นะครับถ้าเรายิ่งส่งช้าเนี่ยเรายิ่งได้เงินเยอะแต่ส่วนตัวผมขอไม่เสี่ยงแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเกมมันจะเด้งไปผมจะไม่ได้สักนิดนึงนะครับ ถ้าคอมใครมันเสถียรหน่อยก็เอาแล้วครับจุดนี้ยิ่งส่งช้ายิ่งได้เงินเยอะนะครับ โดยเฉพาะ30วิสุดท้ายเนี่ยคือได้เยอะพอสมควรนะ โอเคแต่ผมไม่เสี่ยงนะเพราะว่าคอมผมไม่แรงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเด้งชิบหายกันหมดนะครับ เดี๋ยวส่งเลยมันก็บอกว่าให้เราเอาเจ้าตัวนี้นะครับ ไปส่งที่ Saint Denis Police Station นะครับก็คือให้เราจับไอตัว bounty เนี่ยครับไปส่งที่สถานีตำรวจนั่นเองนะครับ ของเมืองเซนต์เดนิส คือสมมุตินะครับเรารับ quest มาจากเมืองโรสแต่ว่าถ้าไอ้ bounty เนี่ยมันอยู่แถวเมืองเซนต์เดนิสนะครับ ทางตัวเกมนะครับมันก็จะให้เราส่งตรงจุดที่ใกล้ที่สุดนะครับ เพื่อความสะดวกของผู้เล่นนั่นเองนะครับ แต่จริงๆจะช้าๆก็ได้นะไปส่งไกลๆเลยก็ดีมันจะได้เงินเยอะนะครับ <laughs> ไม่ต้องมานั่ง AFK ครับให้น่าเบื่อ นะครับเราก็จับไปส่งนะครับถ้าเราจับเป็นนะครับ มันจะได้เงินเยอะกว่าการจับตาย เพราะว่าการจับตายเนี่ย มันจะแบบได้เงินที่น้อยกว่าไม่พอนะมันจะเสียค่าความดีด้วยแต่ส่วนตัวผมตัวละครผมก็เชี่ยอยู่แล้วนะ <laughs> ผมเลยไม่ได้แคร์มากบางทีก็จับตายนะถ้ามันกวนตีนหรือมันอะไรนะครับแล้วก็ขับไปส่งได้เลยนะครับ ส่ง ทองได้เงินมานะครับ ทองเนี่ยมันก็ ผมไม่แนะนำว่าให้เอาไปซื้อของอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่หายากพอสมควรนะเก็บไว้ซื้ออาชีพดีกว่านะ แต่ท่านผู้ชมรวยแล้วนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ มัน ก็แพงพอสมควรนะ มาจับส่งได้เลยครับ นาจะมาเล่นในพวก bounty ตัวอื่นโชว์นะครับเป็นของธรรมดาเป็นงานสาธิตให้ก่อนนะแบบไม่โหลดเจ็ดเค คอมมันแรงเกิน ถึงแล้วว่าไง โหลดไหม ไม่ เหรอ เชี่ย คอมมันแรงแรง ได้ละ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้สำหรับอาชีพนี้ เราก็จะได้เงินได้ทองนะครับ นะครับมาใคร ทำคลิปเกม Red Dead Redemption 2 ช้าเลย โอ้ตายแล้ว